สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับไอและพี่ขุนอีกแล้วนะคะ วันนี้ไอเริ่มต้นวันด้วยการทำอาหารกลางวันให้พี่ขุนนะคะ ช่วงนี้พี่ขุนเขาทำคีโต เขาก็จะไม่กินพวกแป้ง พวกข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอก็ทำของที่มีในตู้เย็นนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆหมูสามชั้นสไลด์ แล้วก็เอาไปทอดในกระทะนะคะ แล้วก็จะมีไข่ดาว แล้วก็มีผักต้มค่ะ ส่วนน่องไก่นี้มันเหลือจากวันก่อนนะคะ ไอก็เลยเอามาอุ่นให้พี่ขุนค่ะ ตอนนี้อาหารกลางวันของพี่ขุนก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
Jag kan ta med sen.
Ja.
Det behövs. Tack så mycket.
Varsågod. อาหารพี่ขุนคีโต มื้อเที่ยง Varsågod.
Thank you.
เราก็ตัดภาพมาที่มื้อเย็นเลยค่ะ ตอนนี้ไอกำลังทำแพนบีฟนะคะ แต่ว่ามันเป็นสูตรของเกาหลีนะคะ แล้วไอก็จะทำลาบเห็ดใส่หมูนะคะ นึ่งข้าวเหนียวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นอาหารมื้อค่ำนะคะ มื้อค่ำ ตอนนี้ 6 โมงเย็นนะคะ 6 โมงใกล้จะครึ่งแล้ว ไอทำเนื้อทอดนะคะ เป็นเนื้อทอดสไตล์เกาหลีค่ะ เราจะปรุงรสด้วย เป็นซอสปรุงรส น้ำตาล ขิง แล้วก็ซอยต้นหอมลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไปด้วยค่ะทุกคน ใส่ไข่ มันก็จะคล้ายๆกับเมนู ถ้าเป็นภาษาสวีดิชก็คือ pannbiff pannbiff แต่ตัวนี้ก็คือใช้เครื่องปรุงสไตล์เกาหลี <laughs> แล้วก็ไอจะทำลาบเห็ดด้วยค่ะ อันนี้ไอคั่วไปแล้วนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะ เย็นนี้พี่ขุนบอกว่าจะฝากท้องไว้ที่เมนูของไออีกแล้วนะคะ แลกกัน วันนี้พี่ขุนทำความสะอาดบ้าน ไอก็ทำกับข้าวทั้งวันค่ะ วันนี้หน้าตาไอก็จะเป็นอึนๆนิดหนึ่งนะทุกคน ไอมีความรู้สึกว่าตัวเองหนักๆตัว หนักเนื้อหนักตัวเหมือนแบบคล้ายๆรอบเดือนจะมาเลยค่ะทุกคน ตาก็จะยังแบบเหมือนแบบตุยๆ ไอจะเป็นอาการแบบนี้นะคะ ตอนที่ก่อนจะรอบเดือนจะมา มันจะหนักๆนะคะ เมื่อวานนี้อากาศดีมากทุกคน ไอออกไปกินข้าวกับต้อยในเมืองนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดู กินข้าวแล้วก็พากันไปเดินช้อปปิ้ง ซื้อครีมบำรุงผิวหน้าแล้วก็ซื้ออีกแล้วไอซื้ออีกแล้วทุกคน แล้วก็ ไปดูน้ำหงน้ำหอมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ซื้อหรอกน้ำหอมนะคะ พอดีมันไม่มีไซส์นะคะ น้องต้อยเขาอยากได้น้ำหอม แต่มันไม่มีไซส์ที่เขาอยากจะได้นะคะ วันนี้นะคะไอกับพี่ขุนมีโปรแกรมตลอดวันเลยนะคะ เราเข้าไปที่อีเกียนะคะ ไปดูโซฟาแล้วก็กลับออกมาก็พี่ขุนก็ทำความสะอาดบ้านนะคะ ไอก็ทำกับข้าวเนี่ยค่ะบ่ายๆมาก็พากันนอนพักผ่อนนะคะ ตามอัธยาศัยไอก็ดู YouTube ไปนะคะค่ำๆมาไอก็มาเตรียมตัวทำกับข้าวอีกแล้ว ชีวิตแม่บ้านสวีเดน <laughs> วันหยุดที่ไม่ได้หยุดทุกคน สมัยอยู่ประเทศไทยเนาะถึงวันหยุดก็บางทีมีเวลาให้ตัวเองนะก็แบบว่าอาจจะนอนดูทีวีกินแล้วก็นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาอยู่ที่สวีเดนมันเหมือนกับประมาณว่าทุกอย่างอะอาหารมันต้องทำเองทุกคนแบบว่าออกไปซื้อที่ร้านก็ทานได้แหละก็อร่อยแหละนะคะ แต่ว่าก็คือเงินเนาะ เสียดายเงินนะคะ ไปกินข้าวนอกบ้านแต่ละทีก็ ปาปาไปก็หัวหนึ่งก็เกือบ200โครนแล้วค่ะ ตีเป็นเงินไทยต่อหัวก็600-700 บาทต่อมื้ออะต่อคนนะคะ มัน ไม่ไหวเนาะ จะกินบ่อยๆก็ไม่ไหว แต่ว่าเราทำกับข้าวกินเองเนี่ย มันรู้สึกดีทุกคนมันได้รสมือของตัวเองได้กลิ่นนะคะ เป็นแบบเอเชียเอเชียนะคะ โอเค ไอก็ซอยต้นหอมไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่จะปรุงลาบแต่ว่าไอรอ แพนบีฟของไอนี่แหละ แพนบีฟเกาหลีเกาหลี นะคะ ไอจะจิ้มลงไปตรงนี้ตรงกลาง ถ้ามันยังมีน้ำแบบเป็นแดงๆขึ้นมาก็ แสดงว่ายังไม่ค่อยสุกนะคะ ไอทำก้อนเล็กๆ ก็จะสุกง่ายหน่อย ตัวนี้ทานกับข้าวสวยนะทุกคนอร่อยแต่ไอก็จะทานกับข้าวเหนียว แบบ หุงข้าวมาร้อนๆแล้วก็เอานี้โปะนะคะ ทุกคนแล้วก็มีกินแกล้มกิมจิ <laughs> ความคิดไอเนาะคิดแต่ของกินนั่นแหละทุกคนไอน่ะ เป็นคนที่ ไอชอบกินน่ะ ไอชอบกินแล้วไอก็จะจินตนาการแต่ของกินนะคะ ทุกคน แต่มันมีความสุขนะ คือถ้าเราชอบที่จะอยู่ในครัวทำกับข้าวทำขนมอะไรเงี้ย เวลาเราทำอะไร เราทำได้ คนในครอบครัวชอบอะไรเงี้ย หรือเพื่อนๆบอกอร่อยเออไอทำอีกนะอะไรเงี้ย เออเราก็มีกำลังใจ เพราะมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็น passion อะทุกคนการทำอาหารนะแต่แบบจะให้ไออะ ไปทำงานในส่วนที่เป็นร้านอาหารนะไอไม่อยากทำนะคะทุกคนเพราะว่ามันเร่งรีบเกินไปนะคะ อย่างไอทำงานในครัวเนี่ยไอก็จะทำไปเรื่อยๆของไอนะคะ มีสมาธิกับมันโฟกัสกับมันอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นการ relax อย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าจะให้ไอแบบไปเปิดร้านอาหารแล้วไปทำอาหารอยู่ในครัวไอคงทำไม่ได้ค่ะ ถ้าสมมติว่าอยากจะเปิดร้านใช่ไหมอยากจะเปิดร้านเป็นพวกร้านขนมอะนะคะทุกคน หรือเป็นร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงจะเป็นอะไรที่เร่งรีบเหมือนกันในบางเวลาใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่รู้นะ แต่จะให้เปิดเป็นร้านอาหารร้านกับข้าวอ่ะไม่อยากจะทำนะคะ โอเค ตัวนี้น่าจะสุกแล้วนะคะ หอมมันมีไอสับขิงลงไปด้วยนะคะ สับขิงลงไปด้วย ถ้าเป็นสูตรแพนบีฟของสวีเดนเนี่ย ก็จะใส่ขนมปังบดนะคะ ใส่ไข่ แล้วก็ปรุงรสด้วยกระเทียมพริกไทย แล้วก็บางสูตรเขาก็จะใส่แบบพวกชีสลงไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เลยแกงไตปลาของไอเนี่ยไอจะต้อง freeze ไว้ทุกคน เพราะว่าไอกินมา3วันติดแล้วนะคะ คือกินเค็มทุกวันทุกวันทุกวันก็ไม่ไหว ตื่นมาตัวมันก็จะบวมๆนะคะ กลัวไตพังนะคะ กลัวไตพัง ถึงแม้ว่าเมื่อเดือนก่อนที่ผลการตรวจเลือดนะคะ ที่หมอเขาตรวจค่าเลือดไอใช่ไหมคะ ตรวจค่าไตค่าตับ ตรวจเบาหวานด้วยนะคะ คุณหมอบอกว่าค่ามันออกมาดีทุกอย่างเลย แต่เราก็ไม่ควรที่จะทำลายร่างกาย <laughs> เพราะเรากินเค็มทุกวันนะคะ ทุกวันไอกิน3วันติดจริงๆนะทุกคน วันนี้เป็นวันที่3วันนั้นวันนี้ไออุ่นไว้รอบนึงเดี๋ยวไอจะเอามัดใส่ถุงแล้วก็แช่ freeze ไว้นะคะ เดี๋ยวแบบคิดได้ค่อยออกมากินอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราจะแอบไปดูว่าพี่ขุนทำอะไรอยู่ข้างในนะคะ
Hej hej.
Hej!
Trivs du här?
Ja, jag finns både öl och mat.
นี่มันคืออะไร
Jag kan leva här. Nej.
นี่มันคืออะไรทุกคน มันเยอะไปหมดเลย <laughs> ดู bye bye <laughs> ทุกคน เห็ดแล้วก็ เนื้อรวม ก่อนอื่นที่จะปรุงเราต้องชิมก่อนนะ เพราะว่าไอใส่ สูตรของไอก็คือไอใส่ซอสปรุงรสลงไปตอนคั่วหมู คั่วเนื้อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องชิมก่อน ใส่มะนาวลงไปเลย ไม่ต้องเปรี้ยวมากนะ ลาบเห็ดใส่หมู เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ อาหารเสร็จแล้วทุกคน มาค่ะ มาทานข้าวกัน นี่ <laughs> แล้วก็มีผักของเรานะคะ ผักอันสเปะสปะเนาะ พี่ขุนเขาก็จะมีสลัดนะคะนำร่องไปก่อน พี่ขุนน่าจะกินแหละ Vad ska du äta då? Tror du?
Sallad och biff och lamm.
ทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีรอบหนึ่งมาทานข้าว
สวัสดีครับ
ไอไปจัดการกับผมไอมานะคะ แม่ครัวหัวยุ่งเนาะ ไอจะกินลาบค่ะ ไอคิดถึงลาบไอมากเลยเมนูลาบ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำบ่อยนะคะ ลาบอาจจะทำแบบ 2-3 อาทิตย์นะคะ ได้ทำที หรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว มันจะเป็นแบบเป็นพักๆ เป็นช่วงๆค่ะทุกคน แบบว่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ บางทีก็บ้าอาหารเกาหลีอะไรเงี้ย บางทีก็ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อร่อยเด้ อะไรอื่นก็ยังไม่ได้กินเลย
Var det starkt?
ไหน
Jag ska prova.
หน่อไม้นี่มันจะออกรสเปรี้ยวนิดๆ มันเป็นหน่อไม้อัดนะทุกคน หน่อไม้อัดที่อยู่ในถุงอ่ะ ไอซื้อมาเมื่อวาน ต้มใส่เกลือนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้ง
Är det Karl Johan?
อืม
Ja. Stark. Oj.
ไม่เห็น ไม่เผ็ดเท่าไหร่ เนี่ยแตงกวา นะ นี่ดิ แบบนี้
Ja.
กินนี้ดีกว่า
Mm.
หวาน
Är det thai-recept?
Karl Johan.
Mm.
Vill du ha ketchup eller något?
Nej. Det var gott.
Den skulle passa med majonnäs.
Mm.
Prova.
Vi har majonnäs, jag kan ta det.
ตอนนี้ทุ่ม 10 นาที Vi ska heja Melodifestivalen.
Mm.
วันนี้ประกวดร้องเพลงรอบตัดสิน
Är det 10 artister eller 12?
Mm. Måste vara 12.
Mm. Jag håller på Jay. Men
Jay Smith.
Jag tror inte han vinner, men jag håller på honom.
Ja.
Jag tror den vinner. <clears throat> Danny Saucedo.
Jag gillar Jay Smith också. Jag gillar hans sång.
Mm.
Det är smak, det är som amerikansk.
Jag tar en sån bit.
Mm.
Om jag så?
Ja.
<clears throat> Ja, det är amerikansk musik. Det är det jag gillar.
Detta är ingefära och sallatlök, peppar,
Mm.
socker och soja.
Och nötfärs.
Bland.
Blandfärs.
Jag skulle ha med salt.
Det är väl inte mycket socker i den?
Mm?
Det är väl inte så mycket socker i den?
Kanske 1,5 tesked.
Mm.
Inte så mycket. ลาบอร่อย
อร่อย
อันนี้ก็อร่อย แต่มันต้องกินกับเครื่องเคียงอะทุกคน มันต้องกินกับกิมจิ ไอไม่ได้กินข้าวเหนียว น่าจะ 2 อาทิตย์แล้วล่ะ พี่ขุนบอกลาบเผ็ด Det var nästan färdigt.
Ja.
เขาจะลองมายองเนสค่ะทุกคนกับแพนบีฟ Jag ska hjälpa dig. มายองเนสมันจะหมดแล้ว ไอจะใช้ให้มันหมดแล้วก็ โอ้ ไปสั่งน้ำมูกแล้วคนคนหนึ่ง โอ้ย ไอคิดว่ามันจะเข้ากันดีกับมายองเนส แล้วก็ผสมกับซอสพริก ซอสพริกศรีราชาค่ะทุกคน มันจะอร่อย
Tack för det.
Varsågod. Testa.
Du får testa med.
Jag ska testa när jag gjorde matlåda. Jag brukar ha majonnäs på koreanmat.
Ja.
ลุ้น
Ja.
ลุ้น
Ja,
เข้าไหม
det går bra med majonnäs.
อืม บอก
Jag mättande.
Jag vill ingen mjöl.
Nej.
Jag har bara ett ägg.
Jag får nog vara nöjd med detta.
Jaså?
Ja. Mätt. In.
ตาแดงแดง Röda i ögonen.
Så.
Mm. Vill du ha ris?
Nej.
Är du säker du med?
Ja.
Okej. Mm. Just det. Jag har smoothie kvar.
Ja.
Halva termos.
Var det från igår?
Nej, i morse.
Det kan vi ta imorgon.
Kanske blir inte gott över dagen. พี่ขุนอิ่มแล้ว
In.
อร่อยกินอีกนิดนึง เนี่ยเวลากินข้าวเหนียวกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆอิ่มแล้วเหมือนกัน
Avsluta med brie.
Vi har ingen check.
Nej.
Cracker, cracker.
Kanske taco.
Den passar med brie.
Ja.
Brie.
Har vi inte sån här taco kvar?
Du menar taco chips?
Mm.
Vet inte. อาหารอร่อยมาก Vilken gillar du mest?
Mm. Labb gillar jag egentligen, men den var lite för stark.
เขาบอกว่าเขาชอบลาบแต่มันเผ็ด เขาบอกมันเผ็ดนะคะวันนี้ เออ ไอก็คือพริกป่นอันเนี้ย ไอคั่วเอง
Hur många chili?
Nej, jag vet inte. Det är liksom chili flake.
Ah,
chili คือไอก็ใส่เยอะไปหน่อยไอก็รู้ตัวอยู่เพราะว่าพริกมันเผ็ดนะคะทุกคนสำหรับคนฝรั่งเนาะขนาดไอเองยังแสบๆปาก ส่วนตัวนี้อ่ะ
Den var god.
อืม
Också. Jättegod.
Hur många poäng?
Ja, vi kan säga 8.
อร่อยมากแล้วก็ให้แค่ 8 คะแนนค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็ 8 คะแนนก็ถือว่า 80% นะ เต็ม 10 ก็ถือว่าโอเคอ่ะ เออ ก็ถือว่าได้เกรดดีอยู่ <laughs> ขอบคุณนะคะ
Varsågod.
ไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ นาน ๆ จะได้มานั่งทานข้าวให้ดูแบบ länge det var länge sedan vi åt tillsammans.
Ja, det blir så.
อ๋อ Med film och filma.
Ja.
โอเค ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บครัวนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Bye bye.